ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
ไอ้ นี่ไง
มาเด้
บอกแล้วว่าให้รีบมาไม่เชื่อเห็นไหมคุณแม่ดูดิโต๊ะเต็มแล้วคนเยอะเนี่ยเห็นไหมช้าบอกให้รีบมาให้รีบมา
เออนั่นสิ ไม่มีโต๊ะนั่งเหรอ
อ่ะพี่ไฮบอกไม่เต็มไง
ไม่เต็มมาเล่นมาเลย
ไม่เต็มบ้าอะไรมันไม่มีที่เรานั่งเลยไม่ได้
ก็ดูสิเต็มหมดแล้ว
มันเต็มหมดแล้วจะนั่งตรงไหนล่ะแล้วก็มีคน
คุณแม่มาเฮ้ยนี่ไปได้แล้ว
ว่าโต๊ะนี้กลับดีกว่า
ไม่
นี่นะเนี่ยเฉพาะอีนี่ตัวเดียวก็เต็มร้านแล้วว่ะ
แล้วไหนมาไม่เล่นไม่เล่นรับรองได้โอเค รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะรู้เรื่องไปกลับไป
ไม่ทางนี้สิต้องไล่ทางนี้
เอาเหรอไล่ทางไหนไปไงโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะจ้ะขอบใจจ้ะไปคุณป้าสวัสดีค่ะ
เรียบร้อย
นี่ไปไล่เขาทำไม
โชคดี
เฮ้ย
เล่า
บ้าหายน่าเกลียดที่เขาจะไป
เสียมารยาท เราไม่มีโต๊ะนั่งเราก็กลับแค่นั้นแหละนี่จะไปไล่เขา
คุณแม่ไม่รู้อะไรชวนก็เปิดรายการพร้อมกันเลยไหมเดี๋ยวค่อยคุยกันเปิดรายการก่อนแล้วค่อยว่ากันมา
ผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน ไล่ไม่ได้ที่เรา
เดี๋ยวนะนี่ยังงงอยู่เลย
เดี๋ยว
งง
คนนี้ให้อยู่ใช่ไหม
ตรงนี้อยู่ อีสามตัวนี้ต้องไป อีมั่วดิ้ง
เขาเปิดรายการแล้วออกไป
ไปอันนี้เอาไว้ไปเลย
มาคุณแม่ปากมาเจ๊จะแนะนำให้รู้จักนี่แหละคนดังที่พวกเราต้องการตัว
แม่ มันยังไง
นี่คือแขกรับเชิญของเราเหรอคะ
ถูกต้องค่ะคุณแม่
ฮะ
อ่ะชื่ออะไรบ้างแนะนำสิอันนี้น้องเฟรน
ขา เฟรน
สวัสดี
คนต่อไปชื่ออะไรคะน้องสาวป้าแดง
ป้าแดง ป้าแปน
ป้าเจี๊ยบค่ะ
ป้าเจี๊ยบค่ะเอามาเชิญมาและนี่คือแขกรับเชิญของรายการผู้หญิงทำมาหากินค่ะ
นี่ มา
สวัสดีค่ะ
ไอเราก็นึกว่ามาแย่งผู้สูงวัยนั่งเก้าอี้
ไม่ใช่นี่เป็นอาชีพของเขาเลยคุณแม่รู้ไหม
อาชีพอะไรอ่ะ
อ๋อเหรออาชีพอะไรอะคะน้องเฟรน
อาชีพอะไรจ๊ะ
รับจองโต๊ะค่ะรับจองโต๊ะสถานบันเทิง มีลูกค้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่ารับลูกค้าไปนั่งเฝ้าโต๊ะให้
ใครเป็นคนคิด อาชีพนี้ขึ้นมาคะ
เฟยเป็นคนคิดขึ้นมาค่ะใช่
เฟด้าเป็นคนคิด
ใช่ค่ะ
มีเพจเลยเหรอ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอลูกเหรอ
มีเพจค่ะเป็นใช่ค่ะก็คือสร้างเพจขึ้นมาก็คือแบบว่าชื่อเพจป้าป้าจองโต๊ะก็คือว่าป้าป้าเขาจะรับบริการก็คือว่ารับลูกค้ารับบริการจากลูกค้าไปที่โต๊ะ
เออเฟน่าพูดให้มันติดๆลูกหนูจะบอกว่าป้าป้ารับบริการไป
เฟรนเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยที่หนูตั้งเพจมากี่ปีแล้วคะ
จริงๆรับหิ้วมาปีหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่ารับจองโต๊ะเนี่ยประมาณ4-5 เดือน
เนาะพวกเราก็เพิ่งรู้เนาะคุณแม่เนาะ
อาชีพหนูคือทำอะไรมาก่อนลูกจ๋า
อาชีพหนูก็คือว่า ขายของนะคะขายปลาไข่ทอดมาก่อนพอช่วงโควิดก็แบบของขายของไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเปลี่ยนอาชีพก็ลองมาดูแบบว่ามีสถานบันเทิงอะไรอย่างงี้มีเพื่อนติดต่อมาให้ไปแบบว่าไปจองโต๊ะให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเปลี่ยนอาชีพไปจองโต๊ะแทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือหือ อืม บางทีบางคนมาไม่ทันเนาะแล้วโต๊ะเต็มอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ส่วนมากคือแบบ จะจองโต๊ะกันไม่ทันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาสาไปจองโต๊ะไว้ให้เพราะว่าเรามีเวลาว่าง
อืม
แค่จองโต๊ะอย่างเดียวเหรอลูก
อืม
อย่างเฟนเนี่ยคือรับหิ้วเสื้อผ้าด้วยตามพวกแบบlimited
อืม
หรืออะไรพวกที่มันดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปต่อแถว
พวก super brand high
อื
อ่า
brand
มอืม
ใช่
อะไรที่ออกมาน้อยๆชิ้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยหนูรับจ้าง
น้อยชิ้นใช่พวก limited ใช่รับหิ้วใช่รับหิ้วก็เรียกไม่เหมือนกันอันนั้นจะเรียกรับหิ้วแต่ถ้าอย่างนี้จะเรียกรับจอง
รับหิ้ว อ๋
รับจอง
คือจองโต๊ะไปด้วยเลยก็คือว่ารีบไปเอาโต๊ะใครมาก่อนได้ก่อน
อ
อืม
ก็จะเป็นโต๊ะที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วรายได้อะเราได้จากใคร
รายได้ได้จากลูกค้าที่เขาใช้บริการกับเราก็คือเหมือนซื้อความสบายอะค่ะเพราะว่าลูกค้าเขาก็ไม่อยากแบบไปเร็วไปสถานที่บันเทิงแบบ5 โมง6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยเขา
คือต้องรีบไปจองก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะลูกเนาะ
ใช่เพราะอย่างนั้นโต๊ะมันจะเต็ม
โอ
อืม้
ใช่เขาก็ต้องรีบไป
แล้วป้าเนี่ยเริ่มมาทำงานตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะจ๊ะ
ก็
ก็
ตอนโควิด
เป็น
โอ
ตอนโควิด
ตอน้โควิดตอนโควิด
ไม่งงเหรอเขาชวนมาแบบมาจองโต๊ะอะไรเงี้ยงงไหม
ช่วงหลังโควิด
ตอนแรกงงไหมคะเข้าใจไหมว่างานเราคืออะไร
งง
ก็
ก็ทีแรกก็งงๆอยู่นะ
งงอยู่เหมือนกัน
ว่าเอ๊ะมานั่งจองโต๊ะ
จะกล้าเข้าไปเปล่า
ไม่แต่ว่าเฟรนด้าทำไมเฟรนด้าถึงชวนป้าแกมาทำงานด้วยล่ะลูก
จะ
ตอนแรกก็เป็นวัยรุ่นก็คือแบบเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีแบบว่าพอดีแบบเริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้น
เรื่องนี้ เออ
เยอะขึ้น
เพื่อนก็คือเริ่มมีอาชีพแบบประจำของตัวเองก็
อื
จ้ะ
จะไม่มีเวลา
ม
ก็เลยป้าๆเนี่ยคือเป็นคนในชุมชนเดียวกัน
เออเออ
อืม
แล้วเห็นแกว่างอยู่แกก็แบบ มารับงานตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะว่างเลยก็เลยชวนป้าๆมานั่งแบบนั่งเฉยๆแบบสอน
อืม
แล้ว
งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสอนเขายังไงสอนยังไง
สอนยังไงบ้าง
ตอนแรกก็จะมาบอกป้าบอกว่าเตรียมบัตรประชาชนเพราะว่าการเข้าสถานบันเทิงมันต้องใช้บัตรประชาชน
มันต้องมีบัตรประชาชน
ของแรกเลยคือต้องมีบัตรประชาชน
ไปถึงเขาตรวจบัตรไหมคะแม่
ตรวจค่ะ
ตรวจ
แล้วเราเอาไปไหมคะ
เอาไปค่ะ
ไป
แล้วก็รีบมาให้เร็วที่สุดเหมือนแบบว่าร้านเนี่ยจะเปิดประมาณเหมือนลงทะเบียนจองก่อนอะไรอย่างเงี้ยป้าๆเขาก็ต้องรีบมาก่อน
เออสอนงาน
เออ
บางทีก็ใช่บางทีก็มากันตั้งแต่ตี
ป้า
3ร้านเปิด6
ฮะ
โมงเย็น
เดี๋ยวสิแล้วมาไปตั้งแต่ตี 3แล้วลูก
ใช่ต้องไปจองค่ะเพราะว่าศุกร์เสาร์คนใช้บริการเยอะมาก
วันศุกร์วันเสาร์
อ๋อเหรอ
ก็ต้องไปแข่งกัน
แม่ก็ไปตี 3เหรอคะ
ไป
เขาก็ปิดร้านนะ
เจ๊
เพราะว่า
ปิดร้านแล้วพวกหนูก็มาจองกัน
มัน
แม่
เลย
ไม่ได้มี
อันเปิด6 โมงเย็น
ค่ะ
แต่ว่าทั้งสามป้านี่คือไปตั้งแต่ตี 3 โทษป้าจ้ะป้าเดินไปใช่ไหมคะ
ใช่
ขี่จักรยานค่ะขี่
ฮะ
คือร้าน
จักรยาน
ขี่จักรยานไป
เพิ่งปิดแต่พวกเราก็
ขี่จักรยาน
ด้วยอ่ะ
น้องเฟย์เคยมีไหมแบบลูกค้าไม่ไป
ไป
ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าส่วนมากคือลูกค้าเขาจะมัดจำกับเราก่อนใช่
มาจำไว้ก่อน
อ่า
เราคิดเท่าไหร่ลูก
แต่ส่วนมากจะสายมากกว่า
สมมติถ้าพี่จะใช้บริการพี่ต้องทำยังไงบ้างโทรไป
ค่ะ พี่ก็ใช่ ทักมาที่เพจก็ได้อะไรเงี้ยค่ะหรือโทรมาอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
จะไปร้านนี้นะ
คุย จะไปร้านนี้เราก็จะถามก่อนว่าลูกค้าจะรับตอนกี่ทุ่ม
อ่าฮะ
สมมติลูกค้าบอกว่ารับตอน2 ทุ่มเราก็โอเคคุยกันเรื่อง
อ่าฮะ ค่า
กี่
ค่า
มัดจำ
ที่
ใช้จ่ายใช่อะไรเงี้ยเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะโทรบอกป้าๆว่าวันนี้มีลูกค้านะมารับตอน2 ทุ่มให้ป้าๆไปที่ร้านนี้
อืม อืม
แล้วก็แบบ
ก็ไปนั่งรอ
ใช่แล้วก็ไปนั่งรอ
แม่
จองโต๊ะไว้อันนี้โต๊ะนี้มีเจ้าของ
มีเจ้าของแล้วใช
เดี๋ยว
แต่หนู
่
เจ้าของจริงมาเราก็ลุกหนีไปอย่างนี้
ใช่
สมมติอันเราสี่คนนะแม่
ฮะ
จ้ะ
เราอยากจะไปเที่ยวผับแบบวัยรุ่นมากเลยผับ
เออ
แล้วคนแน่น
วัยรุ่น โอ้
เราจองโต๊ะไม่ได้
ผับวัยรุ่น และสภาพนี้ไปนั่งจองโต๊ะให้เราอ่ะ
คนมองไหมแม่
ไอ้พวกวัยรุ่นไอ้พวกวัยรุ่นในร้าน
มองมอง
วัยรุ่นมองแม่ไหม
แรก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 มองมอง
มองไหม
มองเห็นไหม
มอง
ต้องแต่งตัวยังไงฮะต้องอัพตัวเองให้เป็นวัยรุ่นไหม
ไม่ต้องเลยธรรมดาเลย
อ๋อปกติแบบนี้เห
อ้าว
ธรรมดาเลย
รอฮะ
ไม่สนนางไม่สนด้วย
มีผ้าถุงไหมแม่มีผ้าถุงไหมมี
มี มี
ถ้ามาไล่กูก็จะสะบัดผ้าถุงใส่เงี้ย มา
ไป
แล้วลูกๆรู้ไหม
ทำงานแรกๆเนี่ยคือเด็กวัยรุ่นคือมองแบบโอ้นี่มันแก๊งอะไรนึกว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นคือเด็กเด็กวัยรุ่นก็ยังไม่ค่อยรู้ว่ามีใช่ว่ามีแบบ
ไม่เข้าใจ
เออ
มีอาชีพนี้
อาชีพนี้
อย่างนี้เราคิดตังค์ลูกค้ายังไงคะเฟรน
มันคิดแบบความยากง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแต่ละร้านน่ะก็จะมีกฎของ
อ่า
เป็นหลักจากหลักร้อยถึง
ร้านเขาเหมือนกัน
อ่า
หลักพัน
ใช่หลักร้อยค่ะหลักร้อยคือแบบว่ามันใกล้บ้านเราด้วยเราก็เลยสามารถที่จะกำหนดราคาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเราจองได้ไหมสมมติเราจะเอาโต๊ะหน้านะ
อืม
ฉัน ไปร้านนี้
คือแต่ ก็ต้องไปให้เร็วที่สุด
อืม
ใช่ส่วนมากลูกค้าเขาก็จะระบุโต๊ะมาอยู่แล้วค่ะว่าอยากได้โต๊ะโซนหน้าดีเจเลยพี่หนูอยากมองหน้าดีเจอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อ่าอ่า เออ เราก็สามารถ
อ่ะ เราก็สามารถทำให้เขาได้โดยที่เราก็ต้องไปเร็ว
อืม
รับเยอะสุดคืนหนึ่งกี่ที่คะรับจอง
อย่างเฟนอ่ะเคยรับโต๊ะเยอะที่สุดเลยคือ40โต๊ะผู้จัดการร้านเรียกเข้าไปคุยเลย
เขาคุยว่าไง
เขาคุยบอกว่ากลัวลูกค้ามาไม่ทัน
โอ้
แต่มา
ใช่
อ๋อจอง
ทันไหม
แต่มาทันค่ะมาทัน
ในร้านเดียวเหรอร้านเดียว 40โต๊ะ
ใช่
ใช่ค่ะร้านเดียว 40 โต๊ะ
อุ้ยใจหายเหมือนกันเนาะ
แล้วหนูใช้
ใช้บริการป้าป้าด้วยค่ะ
กี่ท่าน
ก็เป็น20ท่านเลยค่ะใช่
โอ้โห งั้นแสดงว่าแก๊งเราไม่ได้มีแค่สาม
คือที่
ทะเล
30 คน
สาวใช่ไหมคะแม่
ไม่ไม่ไม่
มีเป็น
เรามีมากกว่าใช่ไหมคะ
มีมากกว่า
ใช่
โอ
เอาเราช่วงโควิดร้านปิดแล้วทำอะไรกัน
้
อ๋อเพราะช่วงโควิดอะร้านปิดพวกหนูก็จะใช้พวกป้าป้าอะไรอย่างเงี้ยไปต่อร้านครัวซองที่กำลังฮิตๆกัน
เออ
ใช่ คือ
เออ
ลูกค้าเขาก็จะแบบลูกค้าเขาจะใช้บริการเราเองแบบว่าพี่ รับจ้างต่อคิวร้านครัวซองไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือแบบมีลูกค้ามาเราก็รับ
ให้หน่อย มีใครเคยไปรับต่อคิวครัวซองแล้วบ้างคะ ทั้งหมดเลยเหรอโอ้โหไปกันทุกคนเลยอะ
ก็ไปกันทุกคนใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าแบบคิวครัวซองครัวซองมันกำลังดัง
อืมอืม
เราเลือกย่านไหมคะรับงานย่านไหนบ้าง
ใช่ อ๋อเลือกยากนะคะช่วงนี้แต่จริงๆแล้วก็คือว่ามีพวกเครือข่ายอยู่แล้วแบบบางทีเราก็โยนงานให้เครือข่ายคนอื่น
ไฮโซ
ว่าแม่
มี network
มี network
มี network ค่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าแม่ๆทั้งสามคนมีงานประจำทำด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ใช่นี่คุณผู้
ใช่
อุ้ย
ชมที่ทึ่งคือแม่ๆแล้วก็ network ทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ยเป็นอาชีพเสริมนะ
เออ
จริงๆทุกคนมีอาชีพหลักอันนี้แหละความรอดจะอยู่ตรงนี้แหละต่อให้วิกฤตแค่ไหนถ้าคุณไม่เลือกงานรอดแน่นอนมาดูอาชีพหลักของแม่ๆยกขึ้นมา
เออ
มา
เลย
ฟังเฟรนด้าและป้าป้าเล่าเรื่องการจองโต๊ะแล้วต้องบอกว่าทึ่งมากๆค่ะ ใครจะคิดค่ะว่าการไปนั่งจองโต๊ะตามร้านอาหาร จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแบบนี้ เพราะในยุคโควิดทำให้คนเราคิดหาอาชีพใหม่ๆ ขึ้นมาได้เพียบเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่ถึงแม้ว่าจะรายได้ดี แต่ก็ต้องมีอาชีพอื่นๆด้วยนะคะคุณผู้ชม เกิดพลาดพลั้งไปเงินหายไปเนี่ยหลายกระตังเลยนะ ดังนั้นเฟรนด้าและป้าป้าก็เลยไม่ทิ้งอาชีพเดิม รับจ้างจองโต๊ะเนี่ยเป็นอาชีพเสริมเท่านั้น ช่วงหน้ามาทำมาหากินกับแก๊งป้าป้าจองโต๊ะกันต่อ
เอางี้ดีกว่า ขอเบรกนิดนึง เรื่องอาหารแป๊บนึงเพราะเป็นคนไม่ค่อยชอบอาหารเท่าไหร่
เหรอ
จริงเหรอ อยากทราบว่าอายุน้องๆเนี่ยป้าขาอายุเท่าไหร่คะ
63 ค่ะ
63 ขวบ63 ขวบ
คุณน้อง
ป้าแดง
68
68แข็งแรง
ป้าแปนค่ะ
ป้าแปนอายุเท่าไหร่คะ
70
หนูก็เพิ่งมารู้อายุแกตอนแบบออกข่าวเนี่ยแหละ
ได้เหรอ
ใช่เรียกใช้มาตลอดไม่เคยรู้อายุเลย
ตอน
พอตอนใช่พอออกข่าวพอรู้อายุตกใจป้าแปนอายุ70จริงเหรอ
เนาะแต่ว่าดูแข็งแรงดูไม่น่าเชื่อว่า70
ยังไหวนะแม่เนาะแม่คะตอนที่เวลาเข้าไปในผับที่มันเพลงตื้อๆหนวกหูไหมคะ
อ๋อไม่อ๋อไม่
เป็นเก่งเนาะ
เขาเป็นเพลงไทยด้วย
เป็นเพลงไทย
เป็นเพลงไทย
มีไหมแบบไปนั่งแล้วแบบว่าเอ้ยแบบเพลินเนี่ยเผลอตัวโยกไปเลย
มี
แม่
มีเราต้องสั่งอะไรดื่มไหมคะ
อ๋อแขกต้องสั่งไว้ ทางร้านเขาบังคับให้ต้องสั่ง
เครื่องดื่ม
เข้าไปก็ต้องสั่ง
ลูกค้าต้องสั่งเครื่องดื่มไว้
สั่งไว้ให้แล้วเนาะมาดูว่าของใครขายอะไร อันแรกคือ
คุกกี้ค่ะ
ของแม่ขาย
นี่คือคุกกี้ช็อกโกแลตชิพเป็นที่บ้านทำ
ออนไลน์
ทำส่งไหม
ทำที่บ้านเลยค่ะ
แล้ว
แต่ออเดอร์จะมีลูกค้าที่เขาทานประจำเขาจะรู้
เขาก็สั่ง
เขาก็สั่งใช่ใช่ค่ะ
แล้วแม่ไปได้สูตรมาจากไหนจ๊ะ
ทีแรกแม่ก็ไปรับจ้างเขามาทีนี้พอเขาไม่ทำแล้วป้าก็เลยเอาสูตรนี้มา
โอ้สานต่อเป็นไงแม่
เป็นคุกกี้กรอบ
แล้วแม่ได้เอาในมือแม่ก็ได้ โอ้ขอบคุณครับแม่จ๋า
อร่อยคุณแม่
อร่อย
ค่ะอันนี้เป็นช็อกโกแลตชิพ
ขายดีมาก
ใช่
อร่อยแม่จ๋า
อย่างนี้เขาขายเป็นขีดขายเป็นโลกิโลละ440
สั่งซื้อได้ที่ไหน
สั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรของแม่เอง 0859644027
แม่นจะแม่นอยู่
อร่อยอร่อย
แล้วนี่ของใครจ้า
ปลาไข่ทอด
อันนี้ของเฟนเองค่ะก่อนที่จะมาทำอาชีพรับจ้างจองโต๊ะด้วยก็คือขายปลาไข่มาก่อนใช่
บอกว่าก่อนที่จะมาขายปลาไข่แล้วก็รับจองโต๊ะเนี่ย
ใช่
มีช่วงวิกฤตที่คิดแบบอยากฆ่าตัวตาย
อ๋อใช่คือก่อนหน้าที่จะมาขายปลาไข่อะคือทำงานอยู่ที่แถวชลบุรีก็คือเป็นพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยแหละค่ะก็มีความกดดันเยอะก็เลยเป็นโรคซึมเศร้าเพราะคิดถึงบ้านเพราะเราเป็นคนกรุงเทพแล้วเราย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด3 ปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบกลายเป็นโรคซึมเศร้าเจอวิกฤตคือแบบช่วงที่แบบทำงานอาจจะแบบหนัก คิดแบบอยากที่จะแบบ
ไม่อยากอยู่
แบบไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีแบบโทรไปหาแม่ว่าแบบว่าร้องไห้อะไรเงี้ยทุกครั้งก็คือกับแม่จะไม่ค่อยสนิทกัน ใช่แต่คือแบบวันนั้นมันเหมือนแบบ มันอยากระบายให้ใครได้ยินสักคนหนึ่งใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็เลยโทรไปหาเขาเขาก็เหมือนแบบว่าโอเคงั้นก็กลับบ้านเรามาเริ่มต้นที่บ้านกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ
สมมตินะพี่สมมติถ้าเกิดวันนั้นหนูโทรไปหาแม่แล้วความที่หนูไม่ค่อยถูกกับแม่เนาะถ้าเกิดอ่ะแม่เขาโวยวายกลับมาหนูทำไง
หนูก็คงไปกระโดดทะเลเรียบร้อย ใช่แต่คือว่าวันนั้นเหมือนโชคดีตรงที่แบบว่าแม่เหมือนแบบเหมือนอยู่ดีๆใช่ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยโอเคแค่ไม่เป็นไรถ้าสมมติไม่ไหวก็กลับบ้านเราหนูก็เลยกลับบ้านหนูก็เลยมาเริ่มธุรกิจนี้
งานหลักของหนูไหม
ใช่ค่ะคือตอนนั้นกลับมาก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรใช่ก็คือมีเงินเก็บก้อนหนึ่งก็อยากไปแบบสานฝันอยากทำแฮมเบอร์เกอร์คือแบบพอดีพี่สาวบอกว่ามันมีปลาไข่อยู่ร้านนึงไปลองกินมาแล้วอร่อยมากลองไปแบบไปขอซื้อสูตรเขาสิอะไรอย่างเงี้ยเลยลองทำดูก็เลยลองทำขาย
ยังไงอะลูก
พอเป็นช่วงโควิดแล้วอะก็คือว่าลูกค้าส่วนมากก็คือไม่ค่อยได้ออกจากบ้านก็เลยทำแบบเป็นแบบ เป็นออนไลน์ใช่ไปทอดเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเพิ่งทำ
ทุกวันนี้หนูยังขายอยู่ไหม
ยังขายอยู่ค่ะเป็นออนไลน์
สั่งซื้อได้ที่ไหน
สั่งซื้อได้ที่เพจปลาไข่ทอดร้อยล้านค่ะ
ปลาไข่ทอดร้อยล้านขึ้นให้เลยนะคะขึ้นให้เลยจิ้มนี้เลยนะลูกนะ
ใช่ค่ะน้ำจิ้มแซ่บ
จิ้มขายอยู่แล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อร่อยมากหนูชอบกินปลาไข่
อร่อยมากพี่จ๊บ
เหรอ
น้ำจิ้มอ่ะเปรี้ยวๆเด็ดมากเลยมาแล้ว
ลองชิมดูค่ะ
เฟนด้าบอกว่าน้ำจิ้มเป็นสูตรของแม่เขาไงแม่
เปรี้ยวอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่เฟนด้าสุนารีจ้องน้ำจิ้มหนูอยู่นะลูก
เอาเลยค่ะ
ทำไมเขาจะซื้อต่อเหรอ
กลัวเดี๋ยวต้องมีดิวเอาไหม
ร้อนๆ
อะไรอ่ะ
อ๋อเขาเรียกข้าวต้มน้ำวุ้นค่ะ
ข้าวต้มน้ำวุ้นที่เอาไป
ป้าเหรอคะ
ไม่ของพี่สะใภ้เขาก็ให้คนในชุมชนเนี่ย
ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำรับจ้างเขาห่อข้าวต้มกัน
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้รับจ้างห่อ
ค่ะ
แล้วก็เวลาจะสั่งซื้อสั่งที่ไหนไม่รู้
สั่ง
สั่งที่แม่ได้เลย
ของพี่สะใภ้เอาเบอร์โทร
ขึ้นเบอร์เลยแม่
ของตัวเองแล้วกัน 0896791792
จะบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นของดีในชุมชนเราเลย
จริงเหรอเป็นได้
ใช่ก็คือพวกป้า
ชิมให้หน่อยดิ
พวกป้าทุกคนน่ะก็คือว่าเป็นคนที่ห่อข้าวต้มพอหนูเห็นจากการที่ว่างจากห่อข้าวต้มเสร็จแล้วหนูก็เลยชวนเขามาจองโต๊ะ
ใส่น้ำเชื่อม
แม่มันจะจืดๆ
ใช่แม่ทำให้หนูมั้งจ้ะ
จืดๆใช่
ตอนนี้ร่างกายหนูต้องการน้ำตาลมากเลย
ตายแล้วอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
อันนี้ตั๊กเพิ่งเคยได้ยินว่าเขาเรียกข้าวต้มน้ำวุ้นแต่ตั๊กไม่เคยได้ยินเลยนะ
สามารถสั่งซื้อได้แล้วก็เอากลับไปปรุงประกอบเป็นขนมหวานเนาะเวลาจัดเลี้ยงจัดอะไรเงี้ย
สามารถแบบทำได้ทั้งน้ำแดงเฮบูบอยเลยผสมกินเย็นๆ
น้ำเชื่อมก็ได้
น้ำเชื่อมก็ได้ใช่
ไม่ต้องใส่
หวานน้อยหวานมากเนาะก็ไม่น้อยแล้วแต่
เดี๋ยวชิมหน่อยเนาะ
ให้เป็นกลวย
นี่เดี๋ยวชิมข้าวต้มน้ำวุ้นไหมหน่อยห่อยากไหมเจ๊
ห่อสำหรับคนที่เป็น
ซ้ายไง
ไม่ยาก
คนละทางกัน
แต่คนที่ห่อ
อร่อยอ่ะ
ห่อแบบ
ต้องบอกว่า
ห่อชำนาญแล้ว
ของที่แม่เอามาทุกอย่างคุกกี้ปลาไข่ข้าวต้มน้ำวุ้นอร่อยทั้งสามอย่างเลย พูดถึงนะอันเนี้ยต้องขอชื่นชมเฟนด้านะแม่เนาะเพราะอะไรรู้ไหมแบบว่าวัยอย่างเงี้ยถ้าอยู่บ้านเฉยๆนะเดี๋ยวจะเป็นซึมเศร้าเดี๋ยวจะแบบเขาเรียกว่าอะไรจะแบบเขาเรียกว่าอะไรแม่งอมอะไรเงี้ยแบบ
ไม่อยากให้ผู้สูงอายุอ่ะอยู่บ้านเหมือนกับนั่งนับถอยหลังอ่ะแต่ได้ทำอะไรแบบนี้มันสนุกกว่า
ยังรับเพิ่มไหม
คือตอนเนี้ยคนสมัครเยอะมาก
เฮ้ยจริงเหรอเป็นได้เหรอ
ใช่ค่ะตั้งแต่ที่แบบว่ามีข่าวออกไปอ่ะคือคนสมัครแบบผู้สูงวัยเนี่ยโทรมาเยอะมาก
พี่ขอใช้สิทธิ์แบบว่าใช้เส้นพี่จะเอาแม่พี่ไป พี่กลัวแม่พี่เป็นซึมเศร้า
ลองนึกดิถ้าแม่คุณไปนั่งรอนานๆแล้วไม่มาสักทีแม่จะพูด
จิ๊บ เวลาเลยมาประมาณนี้เลย
สงสัยลูกค้าหนูหนีหมด
คุณผู้ชมค่ะทุกอย่างอร่อยหมดนี่คืออาชีพหลักของแม่ๆอุดหนุนกันได้เราขึ้นหมายเลขให้แล้วแต่ถ้าหากว่าอยากจองโต๊ะให้เข้าไปที่ไหน
ถ้าอยากจองโต๊ะนะคะให้เข้าไปที่เพจป้าป้าจองโต๊ะเลยค่ะตอนนี้ก็คือรับแถวถนนข้าวสารก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอกมัย ก็คือแบบร้านที่แบบดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถที่จะ
เข้ามาได้
ทักเข้ามาได้ใช่ค่ะเราก็จะไปจองให้หรือเป็นพวกครัวซองหรือร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่า เรามีเวลาเราก็สามารถที่จะ ไปจองให้อย่างตอนนี้ก็มีพวกแบบทำความสะอาดเป็นบริษัทแบบว่าทำความสะอาดก็คือชวนพวกป้าๆไปทำความสะอาดก็มี ใช่ก็เหมือนคนสนับสนุนเยอะขึ้นอยากให้ป้าๆมีรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้สูงวัย
เขาบอกว่าคนขยันไม่มีวันอดตาย
จริง
คิดได้ก่อนทำก่อนก็รวยก่อนมันจะกินก่อน
ใช่
แต่จริงแล้วนะรุ่นแม่ๆแบบนี้เจ๊เนาะท่านจะมีวิชาของท่านน่ะท่านน่ะแล้วแต่จะมีอะไรหรือใครที่แบบว่าอย่างแม่เนี่ยทำขนมวุ้นเงี้ยนะขนมต้มเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีช่องทางเยอะ
ใช่
อย่าเก็บเอาไว้ทำออกมาขายดีกว่า
โดยเฉพาะคนเป็นลูกอ่ะอย่าไปปิดกั้นเขานะคนแก่เขาอยากทำอะไรมันต้องสนับสนุนนะ
ใช่
บอกอุ้ยอย่าทำเลยแม่อยู่เฉยๆเดี๋ยวดูหาเลี้ยงไม่ได้
เบื่อ
ทำเถอะเขาจะได้ไม่เฉา
เมื่อก่อนหนูแบบไม่เข้าใจเหมือนกับที่พี่สุบอกอ่ะเราก็อยากให้แม่เราหยุดพักสิแม่ใช่เหนื่อยนะแต่พอไปญี่ปุ่นนะคะหนูแบบเห็นคนทำความสะอาด ตามตึก ถนน แล้วเขาออกมาทำได้เงินเดือนจากทางการ
รัฐบาล
อาจจะไม่ได้เป็นเงินเดือนเยอะแต่ว่าทำเท่าที่แรงของท่านไหว ถามว่าทำไมถึงปล่อยให้คนอายุมากออกมาทำงานหนูแบบถามเขาบอกพี่หนุ่มแบบคะนี่แหละคือความสุขถ้าอยู่บ้านนะไม่ได้
เฉาเนาะ
เฉา
นับวันถอยหลังปล่อยให้ท่านทำเดี๋ยวท่านเหนื่อยนะท่านหยุดเอง
จริง
จริงๆพอมาอีกทีอ้าวคุณลุงเหนื่อยท่านก็นั่งพักในร่มอะไรอย่างเงี้ยนุ่มเห็นด้วยสนับสนุนเอาเท่าที่ไหวเนาะแม่เนาะสุดยอดมากเลยอ่ะเห็นด้วยเลย
ถ้าสมมติว่าเนี่ยเขาให้แม่รับจองโต๊ะเงี้ยแม่ไปจองโต๊ะนะสมมติเขามาเที่ยวคนเดียวอ่ะแต่บอกอ่ะป้าจ๊ะรับเพิ่มไหมนั่งดื่มเป็นเพื่อนต่อ มีเหรอ
เมื่อคืนนี้เอง
เมื่อคืน คนรับจองโต๊ะจ้างให้ดื่มเป็นเพื่อน
แม่อยู่ไหมอยู่
ก็ได้เงินก็ต้องอยู่
เด็กเท่าไหร่เด็กอายุเท่าไหร่
เราจะได้ถ่วงเวลาให้เวลาเยอะๆไง มีแต่มาบอกแหมผมนึกว่าแม่มาดูผม ดื่ม
เด็กใช่ไหมคะ
มีค่ะวัยรุ่น
เราก็กลึบด้วยเลยนะแม่นะ
น่ารักเลยแม่จ๊ะเอาแม่มาทำมึงเด็ก
83แล้วเป็นอีกหนึ่งอาชีพคุณผู้ชมค่ะเราเห็นแล้วเราชื่นใจแล้วสนุกด้วยทุกท่านอ่ะเป็นการต่ออายุเป็นการต่อแบบต่อชีวิตให้มันมีแต่สีสันเนาะวันนี้สุดยอดมากขอบคุณเฟรนด้าแล้วก็ขอบคุณแม่ๆมากค่ะ ช่วงหน้าค่ะ
ช่วงหน้านะคะมีสาวสวยคุณแม่แล้ว
มาพร้อมกับความลับ
เขาจะบอกเรื่องราวความสวยงามเป็นยังไงติดตามชมช่วงหน้านะจ๊ะ
อีกครั้งหนึ่งกับสาวสวยที่เป็นนักธุรกิจไฟแรงเธอเคยมารายการเราแล้วนะเธอบอกว่ามาอีกครั้งมากี่ครั้งก็ปังขอต้อนรับน้องแอมรัศการเจ้าของผลิตภัณฑ์คิวเซรั่มจ้า
สวัสดีค่ะ
เมื่อ5 เดือนที่แล้วน้องแอมมาทีหนึ่งแล้ววันนั้นเธอพูดถึงเรื่องตัวเลขของยอดขายว่าปังแล้วนะหลังจากออกรายการเราไปอีกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะหลังจากวันนั้นนะคะจนถึงวันนี้นะคะผ่านมา5 เดือนนะคะยอดขายเติบโตขึ้น
โอ้โหคุณแม่ควรจะมาทุกเดือนนะ
อันนี้ถือว่าน้องแอมโชคดีมากเลยนะในขณะที่คนอื่นๆช่วงวิกฤตเนี่ยเขามีแต่แย่ลงเรื่อยๆแต่หนูแบบปังขึ้นมันมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นไหมคะที่ทำให้
แอมต้องทำยังไง
ค่ะจริงๆแล้วสินค้าของแอมนะคะก็ไม่มีการจ้างดารารีวิวเลยทุกรีวิวอะค่ะก็เป็นรีวิว real ๆจากลูกค้าที่เขาใช้จริงแล้วเขาก็บอกต่อถึงความประทับใจที่เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะใช่ค่ะวันนี้ก็กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าสินค้าของเราเติบโตขึ้นจากคุณภาพของสินค้าอย่างแท้จริง
ในวันนั้นที่มาคือมาด้วยตัว
คิวเซรั่มค่ะ
คิวเซรั่ม
จะบอกว่าหนูออกรายการผู้หญิงทำมาหากินเป็นที่แรกเลยนะคะแล้วก็ยอดขายของเราเติบโตขึ้นก็อยากขอบคุณนะคะทีมงานรายการที่ให้หนูได้มานั่ง present สินค้าตรงนี้ค่ะแล้ววันนี้หนูก็เลยเลือกที่จะเปิดตัวสินค้า product นี้ค่ะเป็นสินค้าใหม่ภายใต้แบรนด์คิวอะค่ะที่นี่เป็นที่แรกเลยนะคะ
นี่ที่แรกอีกแล้ว
เขาชื่อว่า Q Aura Cream ค่ะเป็นครีมบำรุงผิวนะคะขั้นตอนถัดไปหลังจากใช้เซรั่มคิวค่ะ
เนื้อเป็นยังไงคะ
สำหรับตัวนี้นะคะเนื้อครีมของเราเนี่ยจะเข้มข้นมากๆเลยนะคะพี่แต่ว่าจะไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะทาไปแล้วจะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้เลยแล้วก็จะไม่เกิดการอุดตันบนผิวด้วยนะคะก็เป็นคู่หูดูโอของคิวเซรั่มเลยค่ะใช่ค่ะ
ก็คือใช้เซรั่มก่อนแล้วค่อยตามด้วยตัวเนื้อครีม
ใช่ค่ะ
ตัวเนื้อครีมมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะแอมได้ศึกษานะคะวิจัยนะคะกับทีม R&D นะคะจนพบสารสกัดที่ชื่อว่าคาคาดูพัมค่ะตัวนี้เราจะใช้เป็นผลนะคะ แล้วเราก็พบว่าสารสกัดตัวนี้ค่ะหลาย ๆ ประเทศเขาได้ทำงานวิจัยเยอะมากๆ
ค่ะ
จนเขาได้ผลวิจัยออกมาว่าเป็นสารสกัดที่มีวิตามินซีสูงเราเนี่ยจะนำเข้ามาจากฝรั่งเศสมีใบ cert การนำเข้าอย่างชัดเจนเลย
โอ้โห
ก็คือเราใส่คาคาดูพลัม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ช่วยในเรื่องของวิตามินซ
ใช่ค่ะ
ี
วิตามินซีนะคุณแม่เราก็รู้อยู่แล้วนะ
แล้วก็ตัวถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวข้าวมะเขือเทศดอกบัวนะคะ
อือหือ
จะช่วยให้ผิวหน้าของลูกค้าเนี่ยดูเปล่งปลั่งสุขภาพดีนะคะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ
โอ้ เมื่อกี้เนื้อครีมที่เราเห็นเนี่ยก็ดูอ่อนโยนแล้วก็ดูละเอียด
ใช่
เบา
ไม่มันด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึมเลย
ไม่มีการ
ใช่ค่ะซึมเลย
ไม่มีความมันอะไรที่มันตก่
ใช
ใช่ค่ะ
ค้างเนาะ
ดี
ของหนูก็จะขายผ่านบริษัทอย่างเดียวเลยค่ะไม่มีตัวแทนจำหน่ายตอนนี้ก็จะมีทั้งของปลอมแล้วก็ลอกเลียนแบบด้วยอะค่ะ
แต่ว่าต้องระวังนะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้จริงๆต้องระวัง
ต้องซื้อผ่านบริษัทหรือเพจของเขาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่
นะเพราะว่า
ฮะ
ค่ะ
เอาหน้าเราไปเสี่ยงไม่ได้
ไม่มี
ใช่ค่ะ
ไม่มีวางขายตามท้องตลาด
นะ
ไม่มีขายทาง
ใช่ไหมคะ
Shopee หรือว่า Lazada หรือว่าทางร้านส่งต่างๆจะไม่ใช่ของเราเลยค่ะ
อ๋อ
คุณจะซื้อคุณต้องซื้อที่บริษัทแม่
ค่ะ ทางเพจใช่ค่ะ
วันนี้น้องแอมมาทั้งทีเพราะฉะนั้นเราให้น้องแอมจัดโปรเลยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
สวยๆมา
วันนี้หนูมีกี่โปรลูกจ๋า
ค่ะวันนี้นะคะก็นำโปรมาฝากสำหรับแฟนรายการผู้หญิงทำมาหากินเลยนะคะตัวคิวออร่าครีมอันนี้นะคะปกติแล้วราคา1กระปุกเนี่ย890 บาทนะคะวันนี้มาพิเศษสุดๆเลยเหลือเพียง390
ค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะและพิเศษไปกว่านั้นนะคะลูกค้าสั่งซื้อ5กระปุกเพียงราคา
ว้าว
1,000 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ
ว้าว
้
อันนี้คือเซตที่1และเซตที่2
เลย อ่า
ค่ะสำหรับเซตที่2เนี่ยก็คือสำหรับลูกค้าที่อยากใช้
ค่ะ
คิวรัศการเนี่ยครบเซตนะคะเป็นเซตใหญ่เลยจะได้รับเซรั่มนะคะ3ขวดนะคะครีมคิว1กระปุกแล้วก็กันแดด1หลอดแถมฟรีนะคะสบู่1ก้อนนะคะครบเซตนี้นะคะรับไปเลยราคา
อืม อืม
1,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห
จากราคาปกติเท่าไหร่คะ
จากราคาปกตินะคะ 2,090 บาทค่ะ
โอ้โห
นี่
แต่วันนี้พิเศษแค่ 1,000 บาท
ใช่
1,000
ช่องทางติดต่อนะคะ 0992292597 นะคะหรือ add ไลน์มาที่ @QSerum88 นะคะหรือว่าสแกน QR code หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
นี่เลยเพราะ
อืม
นะ
ฉะนั้นวันนี้เป็นการเปิดตัว
คิวออร่าครีมค่ะ
คิวออร่าครีมคุณผู้ชมค่ะทั้งหมดเนี่ยที่เห็นอยู่5กระปุกเนี่ยคุณจ่ายเพียงวันนี้นะคุณจ่ายเพียงแค่
ครีม
1,000
1,000 บาท
1,000 บาท
บาท
เท่านั้นเองโปรวันนี้นะซึ่งถ้าคุณซื้อแยกๆเนี่ยกระปุกหนึ่งจะราคา
เท่านั้น นะ
890 ค่ะ
890 บาท
เอาอันนี้ดีกว่าแม่
ใช่
เนาะ
5 กระปุกว่าตั้ง5
ห้ากระปุก
กระปุก
ใช้ได้
แน่นมาก
ว่ะ
นานๆเลยนะ
อ่ะ
โอ้
ใช้ได้นานๆคุณอยากได้เซตไหนหรือคุณอยากได้ทั้ง2เซตก็สามารถที่จะจัดได้ในรายการผู้หญิงทำมาหากินนะต้องบอกวันนี้สินค้าดีของจริงแน่ๆเพราะว่าเจ้าของแบรนด์มา
อืม
ใช่
เองและที่สำคัญคือโปรเด็ดแน่ๆเดี๋ยวเราจะให้แอมพูดอีกทีหนึ่งเชิญค่ะ
อืม อืม
โปรแรกนะคะลูกค้าจะได้รับคิวออร่าครีมเนี่ย5กระปุกนะคะเพียงราคา 1,000 บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็โปรที่2นะคะลูกค้าจะได้รับเซรั่ม3ขวดครีมคิว1กระปุกกันแดด1หลอดนะคะแถมฟรีสบู่1ก้อนทั้งหมดนี้นะคะในราคา
อืม
1,000 บาทเท่านั้นจากปกติราคา 2,090 บาทนะคะ
อืม
สามารถโทรได้ที่ 2292597 นะคะ หรือ add ไลน์มาที่ @ นะคะ Q เซรั่ม88 ค่ะ
นี่ จุกจุก
แนะนำนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช่เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องได้เริ่มใช้แน่ๆโดยการเตรียมผิวด้วยเซรั่ม
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นถ้าคุณอยากให้มันดูแบบ เพิ่มความขึ้นไปอีกเพิ่มความก็ต้องนู่นเลยก็ต้องเป็นครีมตัวนี้
ใช่ค่ะ
ควรจะรวบตึงเลยนะสองชุดเลย
ใช่ค่ะ
ใช้คู่กันไปเลยนะคะ
ใช่แล้วทั้งหมดทั้งมวลอีกอันหนึ่งที่ไม่ควรพลาดแล้วก็คือต้องเป็นเรื่องของครีมกันแดด
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะว่าน้องแถมครีมกันแดดไปด้วยในเซ็ต
ในเซ็ตสองแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงไม่รับเป็นตัวแทนล่ะคะสำหรับ
เพราะว่าเราอยากที่จะให้ทีมขายของเราอะค่ะได้ดูแลลูกค้าโดยตรง
งั้นแสดงว่าทุกครั้งเนี่ยก็จะมีทีมงานของหนูเป็นทีมหลังบ้าน
ใช่ค่ะเป็นทีมหลังบ้านที่เราดูแลน้องๆเองแล้วก็เซตกับน้องๆเองเลยอะค่ะ
เรา train กันเพื่อที่จะรู้เรื่อง Product โดยตรง
ใช่ค่ะ
เนาะโดย feedback เมื่อกี้เห็นบอกว่าคนส่วนใหญ่กลับมาซื้อซ้ำไหมคะ
ส่วนใหญ่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำของเราจะมีสถิติหลังบ้านอยู่แล้วที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเลยใช่ค่ะ
สุดยอดเนาะ
ชื่นชมชื่นชม
รีบๆนะคะรีบโทรกันเนาะทั้งสองเซตนี่เลยจัดไปเลยนะคะไม่แพงเลยนะคะ
วันนี้มาโปรเด็ดๆ2เซตเลยนะคะมาพร้อมกับเจ้าของแบรนด์คนเก่งวันนี้ขอบคุณน้องแอมมาก
ขอบคุณนะคะแอมขอบคุณค่ะ
อ้าวคำคม
คำคมในวันนี้ค่ะเขาบอกว่าคนขยันไม่มีวันอดตายแต่คนที่จะรักเธอไปจนวันตายคือฉันเอง ทำนิ้วแบบนี้ด้วย
ไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ่ายโมงตรงจันทร์ถึงศุกร์เจอกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ